สวัสดีค่ะ FC วันนี้ยายจะพาออกมาทุ่งนา จะมาทำการซิดเบ็ดหรือว่าตกปลา น้ำที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือน้ำที่มาจากโซลาร์เซลล์นะคะ นี่นวัตกรรมใหม่ไม่มีไฟฟ้า ทุ่งนาแห่งนี้ไม่มีไฟฟ้าแต่ใช้โซลาร์เซลล์ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูบ่อโซลาร์เซลล์ก่อน นี่ก็คือนวัตกรรมใหม่อีกแห่งหนึ่ง นี่ก็คือท่อน้ำ ท่อประปาต้องขุดบ่อประปาก่อน นี่นะคะ นี่ก็คือเป็นถังพักน้ำ ถังพักน้ำ ตอนนี้เครื่องกำลังทำงานอยู่ นี่ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ แต่ไม่ได้ถามลูกนะว่าลูกลงทุนไปเท่าไหร่ แผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่จำนวน2แผง แล้วก็มีตัวควบคุมนะคะ นี่ยายไม่เข้าใจหรอกคนที่รู้ คนที่มีความรู้เรื่องนี้มาดูคลิปยายแล้วจะถึงบางอ้อพอดีนะคะ นี่ก็คือบ่อบาดาล ดึงน้ำขึ้นไป แล้วก็เอามาไว้ในถังพัก ตรงนี้ แล้วก็ส่งน้ำออกไปข้างล่าง ไปตามจุดที่เราปลูกต้นไม้ เมื่อกี้นี้ที่ยาย เมื่อต้นคลิปเมื่อกี้นี้ที่เป็นบ่อน้ำที่เลี้ยงปลาที่มีน้ำไหลลงไป ก็คือเอาน้ำไปเลี้ยงในบ่อไม่ให้บ่อแห้ง แล้วก็เลี้ยงปลา จะพาเพื่อนๆมาซิดเบ็ด ดูซิว่าเราจะได้สักกี่ตัว เลี้ยงแต่ปลานิลบ่ลูกบ่ตาย มีแต่ปลานิลเหรอลูก ลึกไหมบ่อลึกไหม3 เมตร ลูกบอก3 เมตร นี่ก็คือน้ำมาจากบ่อบาดาล เท่ไหมคะ สุดยอดไหมเพื่อนๆ นี่ระบบปิดเปิดเดี๋ยวพาไปเบิ้งลูกกับหลานหน่อยสิดป่า ไร่นาสวนผสมเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ว้าวได้แล้ว <laughs> ไม่ทันไม่ทัน ว้ายปลานิลใหญ่ตัวเอฟเอฟเลย2ตัวเลย2เบ็ด2เบ็ด2ตัวอุ้ยคุณพ่อกับคุณลูกใช้เบ็ด2ตัวฮัลโหลฮัลโหลโพสหน่อยโพสหน่อย ตัวเท่ากันเลยของใครของพ่อกับของลูกใครใหญ่กว่ากัน ว้าของลูกเบ็ดลูกตัวใหญ่กว่าตุกว่าเบ็ดของพ่อ วันนี้เราจะมากินปิ้งปลานิลหรือต้มส้มปลานิลก็ยังไม่รู้นะคะ ให้ FC ดูใกล้ๆก่อน น่าสนไหมน่าสนไหมตาสะอ่อนวะนี่ สระบ่อนี้ลึก3 เมตรกว้างยาวเท่าไหร่ลูก
กว้าง 7 เมตร
กว้าง 7 เมตร
ครับยาว 15
ยาว15 เมตร โดนไปลูกบ่อหน้าสานะนี่ลูกเจาะโดนไป
ปีหนึ่งครับปีกายจ้อปีกาย
1 ปีแล้ว น้ำอยู่ไหมปกติถ้าเราไม่ทำน้ำไอ โซลาร์เซลล์ไหลลงมาตรงเนี้ยน้ำอยู่บ่อไหม
บ่ครับมัน
น้ำไม่อยู่บ่อนะคะเพื่อนๆ
เปิดไว้ทั้งปี เปิดได้ตลอด
น้ำจะไม่อยู่ น้ำไม่อยู่หมายถึงว่า มันซึมน่ะนะความลึกไม่ถึง
ครับ
ความลึกไม่ถึงตาน้ำน้ำเลยก็ไม่อยู่บ่อแต่น้ำจะแห้ง ก็เลยปรับเปลี่ยนมาใช้เป็นโซลาร์เซลล์ขุดบ่อบาดาลแล้วก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ แล้วก็ปล่อยน้ำเข้ามาแล้วให้น้ำเลี้ยงได้ตลอดลงไปอีกแล้วมาลุ้นด้วยกันมาลุ้นด้วยกันเบ็ดลงไปอีกแล้วเบ็ดพ่อกับเบ็ดลูกลงแล้ว
ว่า
ว้าย
ตัวน้อย
<laughs> ตัวน้อย
บ้า
ตัวใหญ่ ไม่เอา
ตัวเล็กไม่เอา
ตัวเล็กไม่เอาเอาปล่อยลงไปเราจะเอาตัวใหญ่ๆบึ้ม น้ำก็งามอยู่ได้เหรอลูก ที่นี่ปลาบันนี้ปลามันธรรมชาติปลามันธรรมชาติมันเข้ามาบ่ได้มันต้องเอามาปล่อยได้ลูก
บ่ครับ มีแต่ปลา เลี้ยงมีแต่ปลานิลแหละมันไข่เอง
มีแต่ปลานิล ดูตัวอย่างไร่นาสวนผสมแห่งนี้แล้วก็เอาไปปรับเปลี่ยนได้ นี่เป็นคลิปที่2ที่ยายลงเกี่ยวกับเรื่องการนำแผงโซลาร์เซลล์มาใช้ในทุ่งนา ถามลูกแล้วว่าลูกว่านาทุ่งนาแห่งนี้ไม่มีไฟเอาลูกทำไมมันมีสายไฟพาดผ่านอยู่แต่มันเป็นสายไฟแรงสูงใช่ไหม
ครับ
อ๋อเป็นสายไฟแรงสูงเราไม่สามารถที่จะดึงลงมานาเราได้ <laughs> ได้อีกแล้วกระจิตลิด
ปล่อย
ตัวกระจิตลิด
ให้
<laughs>
มัน
วันนี้เราจะได้ต้มปลานิลปิ้งปลานิล หรือเราจะได้ทำอะไรเกี่ยวกับปลานิล ปลาหลายบ่ลูกคิดว่าปลาเยอะไหม
มัน ปล่อยมันก็ปล่อย200แหละครับไก่
ปล่อย 200ปีกายนี้เอาลูกปล่อยแต่ปีกายนี้ปีนี้ลูกไม่ได้ปล่อยอีกลูกอาศัยว่า
ว่าบ่รู้ว่าเหลือใด บ่ครับ ให้มันแพร่เอา
ให้มันออกแม่แผ่ลูก
ครับ
ลูกนาสิปล่อยลูกเอาปลา นั้นมาลงในเด้อ ลูกเอาปลาสลิดมาลงหน่อยเด้อ
ปลาสลิด
เอาปลาหาปลาสลิดมาลงหน่อย มาซิดปลาสลิดกินแซ่บๆไข่เต็มท้องนี่นะ วันนี้จะออกมากินข้าวนากับลูกข้าวนาข้าวป่ากับลูกก็เลยมาซิดเบ็ดเอาปลาก่อน เนี่ยให้ดูนะคะตอนนี้เครื่องกำลังทำงานอยู่คุ้มค่ามากๆลูกลงทุนหลายปันไดเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์
มันเป็น บ่เกิน20,000นะครับ
ไม่เกิน20,000ลูกบอกลงไอ้โซล่า2แผงเนี่ยเนาะ
ครับ
โซล่า2แผงเหมือนคลิปที่ยายพาไปทำเมื่อกี้นี่
เอาตัวเล็กอีกแล้ว
<laughs> อีกแล้วได้ตัวเล็กอีกแล้ว
ไปก่อน
ปล่อยอีก ปล่อยอีกเอ้ยมันตัวน้อยลูกเอาอันย้อนลงไปกลางๆบ่อได้ไหมนี่
เอาลง
นี่ปอมสีฟ้าๆนี่ก็อันบอมแบมบอมแบมอยู่นี่ ไม่ใช่เหยื่อหมดบ่ลูก
ปลาน้อยมันกวนก่อน ปลาน้อยกินก่อน
ปลาหน่อยกินก่อนลูกเอาอันนั้นลงอีกลูกเอาป้อมลงอีกเอาป้อมลงเลิกๆละแม่ว่าน่ะ เป็นการแปลงพื้นที่จากเป็นพื้นดินธรรมดาโดยที่ไม่มีน้ำ
ไม่กี่เดือน
ใช้หลักการโครงการของพ่อหลวงของเราอะเศรษฐกิจพอเพียง
นู่นไปทางนู่น
ที่ว่าในพื้นที่นาเราแห่งหนึ่งจะให้มีน้ำด้วยมีน้ำมีที่ทำกินแล้วก็มีที่อยู่อาศัยด้วยนะแม่
นู่น
เอาโยนลงไปลึกๆลูก สังเกตดูที่ปอมเบ็ดสีส้มๆนะคะมองเห็นไหมคะ อยู่ในคลิปมองเห็นไหมคะ กำลัง จมบั้มจมบั้มแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะได้ปลาใหญ่หรือปลาเล็กนะก็ลากปอมแล้ว ลากปอมแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหม พามาดูใกล้ๆ ปลาน้อยขึ้นกินเยอะเลย น่าจะเหยื่อหมดแล้วมั้งลูก นะเหยื่อหมดแล้ว ต้อมเอาอะไรทำเหยื่อลูก
อาหารป่าครับ
อาหารปลาเป็นเม็ดนะบ่
ครับ
โอ้ <laughs> ทันสมัย <laughs> เอาอาหารปลาทันสมัย <laughs> ไม่ต้องสมัยแต่ก่อนนะลูกตั้งแต่แม่เป็นเด็กน้อยเอาอันขี้ไก่เดือนไหม
ของชีที่
เอาขี้ไก่เดือนแล้วก็เอามันปูนะแม่ มาทำเป็นเหยื่อปลาสมัยตอนเป็นเด็กๆเห็นนั่น คนเฒ่าคนแก่เพิ่นทำ เอ้ย จะตัวเล็กอีกซะละวะนี่ ลึกแล้วลูกลึกแล้ว <laughs>
อยากเรื่องเบ็ดนะ
อ๋อมาจากลึงเบ็ดแล้วโอ้ยทวารแหนี่คือสิสวดเลยเนาะลูกแม่นบ่เพราะว่ามันแคบๆได้อีกแล้ว <laughs> ได้อีกแล้วมีตัวน้อยๆ เอาให้พ่อมาปล่อย ตัวเล็กขนาดนี้เราไม่เอานะคะเราจะเลี้ยงไว้ให้เขาโตก่อนเดี๋ยวให้พ่อปล่อย มาเด้อมาเด้อ
เอาโยนลงเด้อ
โยนลง
ไป
สะออนระบบน้ำนะคะเป็นแต่สะออนบ่คะอยู่ท้องไร่ท้องนาของเราไฟฟ้าไม่มีแต่เราสามารถมีน้ำนำไปปรับใช้นะคะใครที่มาดูคลิปยายคลิปนี้นำไปปรับใช้ แต่สะออนนะยายก็เลยออกมาทำคลิปนะ ลูกบอกว่าที่นาแห่งนี้น่ะเป็นพื้นแผ่นดินเป็นพื้นดินไหมล่ะเป็นผืนดิน ดูบริเวณรอบๆโดยทั่วไปเนี่ยมันบ่เป็นแต่มีน้ำจักเม็ดดินี่ น่ะ เป็นพื้นดินไปหมดเลยน่ะข้างล่าง เป็นดินไปหมดแต่สามารถ ปรับเปลี่ยนให้มาเป็นสระน้ำได้ มาดูหญ้าเลยเลี้ยงหญ้าไว้ให้วัวหญ้าอะไรลูก
นี่เปียครับ
หญ้าเนเปียหญ้าเนเปียสูงคืออ้อยเนาะ
นี่เปียแห้ง
เนเปียแห้งเป็นหญ้าที่วัวชอบกินมากแล้วลูกเขาเลี้ยงวัวด้วย เป็นอาชีพเสริม ลูกเขาก็มีงานประจำทำอยู่เขาเลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริม มีท้องทุ่งนาแต่ว่าไม่ปล่อยให้ เปล่าประโยชน์ทำให้เกิดประโยชน์แล้วเอาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็เป็นกิจกรรมกับครอบครัวด้วย มาทำกับลูก ตัวน้อยๆนี่สนุกสนาน ลูกเขาก็จะได้เรียนรู้วิถีชีวิตแบบบ้านๆการหาอยู่หากินแบบบ้านๆภรรยาสามีลูกมาร่วมทำกิจกรรมด้วยกันนะคะเป็นเรื่องที่สนุก เป็นเรื่องที่มีความสุขด้วย นี่เดี๋ยวสายนี่บอกลูกเขาเอิ้นท่อสายอันนี้ลูกสายเขาเอิ้นสายอย่างนี่ สายน้ำหยดใช่ไหมลูก
สายพี่ครับ
เนี่ยสายตัวนี้นะซื้อมาแล้ววางเป็นจุดๆ <laughs> ได้อีกแล้ว <laughs> ได้ตาโตได้หน่อยแต่ลูก
มาได้ตัวน้อยเหรอ
<laughs> ได้ตาโตได้หน่อย
ตัวใหญ่มันไปไหนหมดแล้ว
ตัวใหญ่มันไปนอนแล้วลูก เนี่ยวางซื้อแต่ว่าเราก็ต้องลงทุนนะคะมีการซื้อสายยางตัวนี้มาวางแล้วมันมีจุกใช่ไหมลูก ลูกมันจะมีจุกเป็นรูให้ที่ปล่อยน้ำออกนะแม่นบ่หรือลูกเจาะเอาเอง
ก็เอาอย่างครับ
เจาะเองไม่สมัยเอ็นแต่ก่อนแม่ไปเอ็นร้านกับพี่ยอดนะพี่ยอดมีจุก เขาจะมีจุก ไอ้เจาะแล้วก็มีจุกนะแม่เสียบต้นไม้เราอยู่ตรงไหนเราก็เอาจุกที่มันเป็นรูอะ เสียบไว้เสียบไว้เวลาน้ำไหลมาแล้วมันก็จะไหลก็จะซึมไปใส่โคนต้นไม้ที่เราต้องการให้เขาเจริญเติบโตงอกงามไหม ถ้าคนที่เข้ามาดูคลิปเราจะถ้าจะมีการดัดแปลง ไปใช้งานนั่นสินะ
เดี๋ยวให้มันดึงไปก่อน
เบิ่งดูหลานหน่อยสิได้ปลาอีกแจ๊กตัวบ่นี่ เอาให้ได้นะครับ เอาให้ได้นะครับ ของคุณพ่อกับเบิร์ดละเบ็ดคุณพ่อกับเบิร์ดแล้วโอ้ยสิได้สองตัวท่านละนี่ อีกแล้วตัวน้อยคือเก่า ตัวน้อยคือเก่า วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะคะวันนี้พาออกมาทุ่งนาอีกแล้วมาชมสวน
ไปสี่ตัวเอาไปให้แม่ต้มไป
ได้ทั้งหมดจากตัวลูก
ได้เลยครับ
อ๋อก่อนที่ยายจะมาทำคลิปดูก่อน โอ้ได้4ตัวอยู่ก่อนที่ยายจะมาทำคลิปลูกได้2ตัวช่วงยายมาทำคลิปได้อีก2ตัวเป็น4ตัว เดี๋ยวเราจะไปต้มหรือจะไปปิ้งเราก็ยังไม่รู้นะคะว่าเราจะไปประกอบอาหารอะไรกิน คลิปนี้ ยายพามาชมสวนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ พามาดูระบบ น้ำ โซลาร์เซลล์น้ำบาดาลที่ใช้โซลาร์เซลล์ใช้แผงโซลาร์เซลล์ซึ่งกำลังฮิต ติดตลาดอยู่ณตอนนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจในระบบการทำโซลาร์เซลล์ก็สามารถดูคลิปของยายแล้วก็นำไปดัดแปลงได้นะคะปรับเปลี่ยนได้ตาม ความเหมาะสม ปรับเปลี่ยนได้ตามกำลังทรัพย์กำลังเงินของแต่ละคนนะคะยายก็ มาทำคลิปให้ดูนะคะว่าบ่อน้ำแห่งนี้มาจากโซลาร์เซลล์ทั้งนั้นถ้าไม่มีโซลาร์เซลล์ ไม่มีไฟฟ้าแล้วก็จะไม่เกิดบ่อน้ำแห่งนี้แล้วก็จะไม่มีน้ำ ไม่มีปลา ให้ได้มาตกเบ็ดอย่างนี้นะคะ
โอ้
ถ้าชอบว้าย
ได้แล้ว
<laughs> กำลังจะจบคลิปโอ้ยลูกชายละโอ้ยลูกชายละลูกชายละอุ้ยสุดยอดสุดยอด สุดยอดเดี๋ยวตัวที่5นะคะตัวที่5ถ้าชอบถูกใจ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ยายด้วย <laughs> อย่าให้หลุดมือนะอย่าให้หลุดมือ คลิปนี้ ยายขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย